ขอเด็กๆขอหนังสือหน่อยครับอ่าไปนี่เลยครับน้อง ได้หนังสือยังครับด้านนี้เลยครับมาด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยครับ ใครมีเด็กมาทางนี้ได้นะครับ รับหนังสือด้านนี้ได้นะครับ
กินกินไปกับป้าฝั่งนู้นดีกว่าครับอยู่ริมถนนนะครับกินกินเด็กๆอยู่ริมถนนเราไป
ต้องเป็นเด็กรับเท่านั้นครับวันนี้ครับพอดีของใช่ครับพอดีเป็นนโยบายของบริษัทนะครับ
เฮียดมยาดมไหมครับเฮีย เฮีย
พาเด็กๆมารับได้นะครับ
ฮัลโหล
เรียนเดียวกันหรือเปล่าคะ
อย่างนี้ซีจี คนละหนึ่งห่อนะครับ
เอาไปทาน
โอ้โห ภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่หนูมาก
เอาเองไป ไปขอขอขอลูกอมเร็วไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาถ่ายไปแล้ว
นิทานได้
<laughs>
หนังสือคนละเล่มนะคะหนังสือคนละเล่มนะคะ
ของของเด็กเท่านั้น
เด็กๆมามารับได้นะคะ
น้องได้ที่หา
ไม่ได้ครับ ให้เด็กมาครับ นิทาน
อย่าลืมอ่านนะ มีคุณค่านะรักษาดี ไม่ไรจ้ะยังไม่ได้ค่อยมาเอาโอเค
แจกหมดยังแจกหมดยัง
ต้องเด็กมานะครับขอโทษนะครับเฉพาะที่เด็กมานะครับเป็นนิทานสำหรับเด็ก
นี่ตกลงกินกันเองกันเนี่ย นี่มาแจกมาอมกันเองเนี่ย
เฮ้ยลูกพ่อหิมนี่คนไหนอ่ะ
คนนู้นแหละ
คนนี้ใช่ไหมเอาเขาไม่ใช่
นิทานในหลวงแจกฟรีนะครับ เอาเฉพาะให้ที่เด็กมานะครับให้เฉพาะที่เด็กมานะครับ
มามาเดินมานี่
นิทานในหลวงแจกเด็กๆนะครับ
อยู่ไหนลูกไม่อยู่นู่น เอ๋อยู่ไหนเอ๋
เจ็ดเนี่ยปลอดภัย
โอเคไปฝากสามอัน สีนั่นเลยเหรอ?